มาถ่ายดอกกุหลาบบ้านลูกหมี ดอกกุหลาบบ้านลูกหมีต้นนี้ออกทั้งปีเลยนะคะ ดอกเยอะมาก นี่นะคะ มีแต่สวยๆ ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย ค่ะ แต่ตอนมาเป็นสีชมพู อันนี้ไอ้นี่ไปละ ตอนมาเป็นสีชมพูนะคะ มีแต่สวยๆนะคะ เดี๋ยวนี่ก็เริ่มออก อยู่กับต้นไม้มีความสุขจัง เขียวๆ ว่าไงคะ ว่าไงคะ จักรแหลน หืม จักรแหลนว่าไงคะ ว่าไงลูก หืม โอ้โห มากันอีกแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูบ่อปลาสิ เดี๋ยว เก็บไว้นี่กินสักลูกก่อน รู้สึกว่า เฮ้ยก็เปรี้ยวไปถ่ายปลาตะพดก่อน เขาเลี้ยงปลาอยู่นะคะ เลี้ยงปลา โอ้ น้ำในคลอง เน่าเลย ข้าว พอเพนเกี่ยวข้าวนะคะ ค่ะ พามาดูบ่อปลา รังนกกระจาบยังอยู่ไหมเนี่ย เขาเอาอะไรเลี้ยงอ่ะ อุ้ยรังนก นกอยู่แถวนี้นะคะ จะพามาทางนี้ เดินมาทางนี้ โบ โบโบ ดูสิ ดูสิ ดูปลาดิ ดูสิ มีบ่อปลาไหม มีปลาไหม อย่าไปเรียกมันลูก ค่ะ นี่เขาก็ให้อาหารนะคะ ให้อาหาร อาหารปลา ค่ะ อันนี้เขาบอกว่าจะทำเป็นซุ้มตกปลานะคะ ทำเป็นซุ้มตกปลา ให้ปลาโตกว่านี้ก่อน ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ Google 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 มานี่ มาทางสวนเขานะคะ Google โอ้ ฉี่อีก หนูต้องไปฉี่ทำไมล่ะ หืม ไปฉี่ทำไม เรามาดูปลาเขา เรามาลักดูปลา ฮะ เรามาลักดูปลาเขา ดูสิ ดูสิมีปลาเปล่า ปุ๊กไม่เคยมาตรงนี้เลยนะคะ ร่มรื่นดีเหมือนกัน ระวังงูนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะ เข้าป่าอีกแล้ว ต้นสะเดาต้นเบ้อเร่อเลยนะคะ ต้นสะเดา นี่นะคะ ต้นสะเดา สะเดาขม ต้นเบ้อเร่อเลย อันนี้ก็ ค่ะ แมคโคร ตักดินตักทราย ไปขายนะคะ ปลานะคะ หอยก็มีนะคะ หอยลอยนะคะ บรรยากาศดีมาก บรรยากาศลมพัดเย็นๆนะคะ Google ครับ Google ครับ หนูไปทางไหนหนูก็หาวนะครับ หนูไปทางไหนหนูก็หาวนะครับ วันนี้เราเข้าสวนกันนะครับ สวนของใครก็ไม่รู้ครับ เราก็มาเดินเล่นกันครับ ไป ไปลูกไป ไป ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ไปดิ เป็นหยัง มันเป็นอะไร ไปดูที่ข้างหลังนี่อะไรเนี่ย เดี๋ยว นี่อะไรเนี่ย นะคะ ก็ดูไอ้นี่ไปก่อนข้างหลัง Google เหมือนไปโดน โอ้นะคะ แป๊บหนึ่ง ไปโดนใครกัดมาอีกหรือเปล่า หืมไป เรากลับบ้านกันเถอะ ไป ค่ะ บรรยากาศเย็นๆ ร่มรื่นร่มรื่นนะคะ Google กลับบ้านแล้วค่ะ ค่ะ เราก็กลับ เดินมาในสวนเขานะคะ ชะอมด้วยนะคะ มีชะอม วันนี้ปู่ปุ๊กไปไหนเนาะ มีมะละกอ ค่ะ คลิปนี้ก็พามาเดินเล่นเย็นๆ ชายบ่อนะคะ ค่ะ บ่อเลี้ยงปลานะคะ อุ้ยสะดุด นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปลูกไป